สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ จากประเด็นมิจฉาชีพไปขอเงินตามวงหมอลำเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ เขาเห็นกันประจำมั้งยายคนนี้ที่ไปขอเงินนี่ อ่า หรือว่ายังไง เนาะ แล้วก็ปรากฏว่า มีคนหนึ่งที่เอาเงินให้กับมิจฉาชีพ ให้แล้วไม่พอถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ล่ะ อืม ก็ ถามว่ามิจฉาชีพมันเกิดขึ้นได้ยังไง มิจฉาชีพเกิดขึ้นจากการมีคนสนับสนุนให้เขาเป็นมิจฉาชีพนะ เวลาเราจะให้เงินใครเนี่ย โอเคละ เอ่อ บางทีเราอาจจะไม่รู้เรื่อง อืม เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ในประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กับวงลำเพลินสองนี่ มันก็มีตั้งสองวันแล้วไม่ใช่เหรอ ที่เขาตามไปขอ มันก็เห็นอยู่สองวันแล้ว มึงดูไม่ออกเหรอ เป็นมิจฉาชีพหรือกันนะ มิจฉาชีพหรือไม่มิจฉาชีพ ขนาดผู้จัดการเขาก็ยังบอกอยู่ว่ามันเป็นมิจฉาชีพ ยังอุตส่าห์เอาเงินไปให้เขา อ้าว ให้แล้วเป็นจังไดบัดนี้ อ่า สิซอยบัดไปซอยมิจฉาชีพ <laughs> คนดีๆบ่ซอย อืม ชิดขวาหน่อยก็ได้มั้งลูก จะไปเบียดมอเตอร์ไซค์เขาเด้ ห่วย
ข้างหลังมันจี้ลูก
จี้เราก็ค่อยพ้นพวกนี้ไปให้ได้ก่อน แล้วก็ให้มันแซง อืม อ่า น้องเป็นคนใสซื่อ น้องไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน อย่าไปว่าน้องเลยนะครับ นะคะ น้องเป็นคนใสซื่อ เป็นจำนวนมาก แต่ดูจากท่าเด้านี่มัน <laughs> มันไม่ได้ใสซื่อนะคะ ดูท่าเด้าแบบ โอ้โห มัน ท่าเด้านี่คือเป็น ไม่ใช่คนใสซื่อหรอกค่ะ <laughs> ถ้าคนใสคนซื่อ เขาจะไม่กล้าเด้าโชว์สเต็ปขนาดนั้น มันต้องมีความอาย เอ่อ มีความรักนวลสงวนตัว บ่แม่นว่าเด้าสยดสยองเลยที่มาบอกว่า น้องเป็นคนใสซื่อ ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน โอ้ย จะสร้างสตอรี่สักทีก็ให้มัน ให้มันคือๆแน่ เออ อีหลี สิสร้างสตอรี่นี่ โอ้ย หูทันเบิดเด้นี่ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ ผู้กำกับนะ คนที่เขียนบทให้อีดากดำเนี่ย อ่า มึงต้องไปเรียนมาใหม่แล้วแหละ มุกตื้นๆ มุกเดิมๆ เอฟ ซี เขารู้ทันทั้งโลกแล้ว เออ เออ ถ้าบอกว่า น้องสงสารเขา <laughs> น้องก็เลยให้ แบบนี้ก็ดูดีนะ เออ อันนี้ว่า น้องเป็นคนซื่อ น้องเป็นคนใส น้องไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมิจฉาชีพ อันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ตัวตนของมันแล้ว ตัวตนของมันคือเหย้าเด้าสยดสยองแล้ว คือเป็นคนเก่งน่ะ เป็นคนเก่งเรื่อง เอ่อ ทุกๆเรื่องนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องผู้ชงผู้ชายนี่ มันทันหมดแหละ มันไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่อง มันรู้เรื่องทุกอย่าง เออ สิสร้างสตอรี่ก็ โอ้ย มันผิดๆพลาดๆ อ่า น้องไม่รู้เรื่อง น้องเป็นคนซื่อ เลียนแบบตลอด รู้นะว่าเลียนแบบใครอ่ะ แต่พฤติกรรมมันไม่ได้ซื่อสิทีนี้ <laughs> พฤติกรรมมันดูเจ้าเล่ห์อะ อืม อยู่สิแหม อันนี้บอกเขาเอิ้นว่าคนใสคนซื่อ พฤติกรรมมันตรงกันข้าม เนาะ อย่ามาใช้คำว่าน้องเป็นคนใสคนซื่อ น้องไม่รู้ น้องก็เลยให้ตังค์มิจฉาชีพไป <laughs> โอ้ย อยากหัวได้บาดที่นี่นะ นี่ล่ะ คนเฮา เอ่อ เวลาครูสอนก็ไม่ตั้งใจเรียนนะ ชอบทำอะไร ไม่อยู่กับร่องกับรอย ลุดหน้าลุดหลัง สุยหน้าสุยหลัง แล่นตามกระแสหมองนั่น แล่นตามกระแสหมองนี่ เมื่อไหร่จะเป็นตัวของตัวเองสักที อ่า แล่นตาม เห็นเขาไปทำบุญให้ช่วยเหลือคน ก็เลียนแบบเขา เลียนแบบต้องไปโน่น ไปมูลนิธิ อ่า ไปสถานสงเคราะห์ นั่นล่ะของจริง อ่า มูลนิธิแบบเนี้ย มันก็เป็นของจริง มันไม่มีใครมาหลอกลวง มูลนิธิของแท้ แล้วก็ สถานสงเคราะห์พิการตาบอด อ่า บกพร่องเรื่องการได้ยินแบบเนี้ย ก็ไปทำสิจ๊ะ อันนี้พาด ไม่เงินมิจฉาชีพละถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วก็ มันไม่ใช่ไม่รู้เรื่องหรอกแม่ว่า เรื่องดากดำมัน มันเอาเงินให้มิจฉาชีพ มันรู้เรื่อง แต่มันต้องการสร้างกระแส พอสร้างกระแสแล้วมันเป็นกระแสลบ เออ พอมันเป็นกระแสลบแล้วจักสิจั่งใดบัดนี้ลงทงลงทา เออ ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว น้องไม่รู้เรื่อง น้องไร้เดียงสา น้องเป็นคนซื่อๆใสๆ <laughs> สิมีไผเชื่อบ่ล่ะ อืม ไผสิเชื่อก็เชื่อเด้อ ข้อยบ่เชื่อดอก อันซื่อๆใสๆนี่ ข้อยเบิ่งท่าเด้าแล้วไม่ธรรมดา อ่า เล่นหูเล่นตาแบบนั้นบ่ คนซื่อๆใสๆเขาจะไม่กล้าเล่นหูเล่นตาจ้ะ เพราะเขาไม่มี ไม่มี เอ่อ ไม่มีความกล้าพอ อา นั่นแหละคือเขาซื่อ แต่ถ้าเล่นหูเล่นตานี่คือ โอ๊ย บ่ย้านไผคือเลาว่าล่ะ ไม่กลัวใครมันจะไปซื่อไปใสได้ยังไง ก็ประกาศก้องแล้วว่า ไม่กลัวใคร เออ แล้วมันซื่อตรงไหนวะ ใสหม้องใด <chuckles> <laughs> สร้าง story สร้างคอนเทนต์ก็คนจับติดเบิด รู้ทันเบิด จักสิเอาจั่งใดกับชีวิตเนาะ แล่นตำหน้าตำหลัง อืม ให้ช่วยก็ไปช่วยมิจฉาชีพ โอนไปให้เงินมิจฉาชีพ สรุปว่ามึงให้สามร้อยหรือมึงให้ห้าร้อยกูงงมาก เออ เดี๋ยวก็ให้ห้าร้อยเดี๋ยวก็ให้สามร้อยสรุปไม่รู้มันให้เท่าไหร่ เออ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยลูก อืม แม่น่ะบ่อยากหัวหยังดอก อยากหัวอันว่า น้องเป็นคนใสคนซื่อ น้องไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมิจฉาชีพนี่นะ โอ้ย <laughs> กูว่ามันยิ่งกว่ามิจฉาชีพ มิจฉาชีพน่าจะเรียกมันพี่นะมาขนาดนี้แล้วน่ะ เออ โอ้ย ไปดูภาพเขาสิที่แต่ละคนส่งมาเนี่ย ไม่ธรรมดาค่ะ โปรไฟล์ไม่ธรรมดาค่ะ เออ เวลาเขาถ่ายรูปเนี่ย โอ้ย เขาทำเซ็กซี่ ก่อนที่เขาจะเด้าเนี่ย เขามีภาพเซ็กซี่มาแล้ว อันนี้บ่ได้ว่าแบบใส่ร้ายหรือจงเกลียดจงชังนะคะ เพราะว่า ก่อนที่มันจะมาเด้าสยดสยองเนี่ย โปรไฟล์เขาอะ นั่งขาทางขาค่อมเก้าอี้ เออ ใส่เสื้อสายเดี่ยว โชว์เนินอก เออ ทำท่าเลีย ทำท่าแลบลิ้น ทำท่า โอ๊ย มันมีภาพที่ ไม่สมกับเด็กน่ะ มันมีแล้วโปรไฟล์ของด่างดำ แต่แม่ก็คิดว่า อ๋อ อันน่าจะเป็น เป็นการแบบเซตเพื่อถ่ายแบบหรือเปล่า แต่มันพอเห็นท่าสยดสยองเด้าแล้วมันไม่ใช่ละ มันเป็นตัวตนของเขา <laughs> มันไม่ใช่ความใสความซื่อหรอกลูก เป็นตัวตนของน้องนั่นล่ะ อืม น้องพยายามหาแสงหากระแสให้ตัวเอง แสงกับกระแสมันไปอยู่ญี่ปุ่นหมด จะทำยังไง ทำยังไงให้ฉันมีแสงขึ้นมา โอ้ย ทำไมไม่มีคนมาขอเงิน เอ่อ ผู้จัดการเขาก็ประกาศเปล่าๆอยู่ ว่าไอ้นี่มันคือมิจฉาชีพ ไปไปมาๆเอาเงินให้มิจฉาชีพ หวังจะเอากระแส แต่กลายเป็นกระแสปลอมอีก โอ้ เป็นกระแสไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ย เฮ็ดอีหยังกันเนาะ อุกอังนำอยู่ เอฟ ซี เพิ่นนี่กะ ปกป้อง ปกป้องคักแท้ไดอืม มาปิดแบบนี้มันปิดไม่ได้หรอกค่ะ ความจริงคือมัน มันรู้อยู่ ไม่ใช่ไม่รู้ เขาก็ประกาศมันสองวันแล้ว มันไม่ใช่วันเดียว ถึงวันเดียวเขาก็รู้ ผู้หญิงคนนี้มาเที่ยวเดินขอ ไปให้ทำไม
ดูคนขาย ดูแล้วก็น่ากลัวมาก
ถ้ากูมีเงินในกระเป๋ากูจะให้แกอยู่สงสารแก อืม กูไม่ซื้อหรอกกูให้เฉยๆ แต่ในกระเป๋าบ่มีเงินมีแต่ในบัญชี เดี๋ยวค่อยโอนให้ลูกกบรวมยอดมาก็แล้วกัน เออ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก อืม พอดีไปเห็นคอมเมนต์ น้องเป็นคนใสคนซื่อ น้องไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม <laughs> เออ อยากรู้ว่าใสไม่ซื่อ มึงไปดูท่าเด้ามันก่อนไหม โอเค ทุกคนแค่นี้สวัสดีค่ะ อืม